โอ้โหครับวันนี้มาค่อนต้นมะพร้าวนะครับใช้รถแมคโครเล็กดึงนะ นี่ กับหลังคาบ้านอยู่ใกล้กันเกิน ต้นมันเอียงมาหาหลังคาบ้านอยู่ เนี่ยผูกเชือกใช้แมคโครคันเล็กนะครับ ดึงอยู่นะครับผม นี่ฮะต้นที่ไม่มีใบนะครับ ไปแล้วไปแล้วพ่อพ่อพ่อ อ๋อ เออ ไปเกินเป้าหมาย <laughs> นะครับไปเกินเป้าหมายดีนะครับ เออดีดีดี
แต่ถ้าว่าดึงเก้าจ้อยเห็น
โอเคดีจัด
จะดึงไม่เก้าจ้อยอย่างเกมันดึงข้าตะโกน
เออมันนะ
อย่างนั้นในกลางล่าง
นี่ครับแกดีนะครับ เซียนดำเลย
ให้บอกปลายปนกันปน
นี่ครับใช้แมคโครเล็กดึงนะ
ได้แล้วว่าเอาได้บ่อย
เดี๋ยวยังอีกต้นก่อนนะครับ
เออเก้าว่างนี่
นี่เดี๋ยวเราจะพักคลิปไว้ก่อน นี่ครับขมด้วยแมคโครนะ ผมให้ลงครับ ลงแล้ว เหลาอ่อนได้กินแล้ว
ชอบไปดูสัก ง่ายที่
โอเคครับผมได้ก็อ่อนแล้วนี่ไง ไม่กว้านเนี่ย ครับตอนนี้ก็แกะสายไฟออกนะครับเพื่อจะค่อนต้นนี้นะครับ ขึ้นไปตัด ทางไว้หมดแล้วนะทางมะพร้าวได้ตัดออกหมดแล้ว แต่ว่าบ้านคนทั้งนั้นเลยนะครับจะลงทางไหนนะครับบ้านคนสายไฟนะครับโอ้โหนี่ อันนี้จะให้ดึงมาแนวนี้นะครับ ซึ่งจะทวนกับต้นนะครับ ต้นจะเอ็นไปอีกด้านหนึ่งเราจะดึงมาอีกด้านหนึ่ง แล้วมันไม่มาติดต้นนี้ต่อเดียวแต่ติดต้นนี้มันดีนะไม่ไปได้ แต่ดึงไม่ผลต้น แต่ดึงไม่ผลต้นนี้ก็ไปนู่น
ไปดูข้าววังนั้น
แต่ดูมาวางนี่ไม่ปลื้มต้นนี้ล็อกไว้แล้ว
วางถ้าได้ขึ้นบนนิดนะ
นี่ฮะจะดันกิ่งให้หักนะครับเพื่อจะเอาสายไฟออกนะ มันจะเป็นปางอยู่นะครับ
วาดบอกกันว่า มันเลื่อน
เป็นปางเหมือนปางหนังสติ๊กครับแล้วก็สายไฟก็อยู่กลางอยู่ แมคโครตัวเล็กนะครับแรงมันน้อย เราปลักไอ้ฮักไม่ฮักนะแต่พอลมพัดน้อยๆฮัก
มันลื่นมาที่อาการอะไรวะ
ผมว่าไอ้ลงต่างต้นอยู่ มือคุณโจนอยู่ รอยจุดควายไว้สิกัน อันนั้นปลักลงต่างต้นลง ปลักเด็กกิ้งไม่ลง
เฮ้ยปลักลงต่างต้น ปลักไปกันลงต่างต้น ไม่ได้คนละเรื่องเลย ควานบางนิดเปล่า นี่
มันสุดเอื้อมหรือไม่แรงไง
เรื่องปวดแรงกันนะ
ครับเอื้อมนะเหมือนเราอะไรแต่จะไม่ได้ยู่ยืดมือสุดอย่ามีแรงยก เอาละเตียนยังไม่ย้ายอีไปเดี๋ยวอีไปเดี๋ยว แหมมันจับนะ
ไม่กินก่อนเรียไม่ได้นะ
ครับ เออ <laughs> เอาอันแหละกดลงไป หักแล้ว โอเคครับผมทีนี้ก็จะผูกเชือกต้นมะพร้าวนะครับเพื่อจะดึงนี่ให้ลงแนวนี้นะ นี่นะครับใช้แมคโครดึงอีกแล้วนะครับผม เช็คหน้ากล้องหน่อยหนึ่ง ครับหมากหน้าเสร็จแล้วนะครับ เอาแล้วนะครับ ดึงด้วยแมคโครนะครับ ดึงไปดึงไปเดินไปอันแหละ ตำแหน่งไงผมว่าพอดี <laughs> ว่าตรงนั้นพอดี เอาหมด นั่น แต่คนไม่จะมาลงตรงนี้ มันไปนู่น นี่มือเอาอย่างสดหนึ่งกว่าปุก นั่นเราก้าวตรงนี้นะ <laughs> ลงตรงนี้ ปลายขาดเลยนะครับ ฟาดด้วยต้นมะม่วงนะแล้วขาดเลย ครับตอนนี้ก็พาหาหน้าแล้วครับ นี่นะครับโดนตะปู4 นิ้วนะครับเมื่อกี้ เคี่ยวขาดหมดเลย หักหมดนะครับ ไม่เหลือนะครับอันนี้ไม่คุ้มนะครับบ้องนั้นชิ้นนั้นนะทิ้งไปเลย <laughs>
กาจัด ไม่ทุ่มไม่ ไม่ได้มันล่ำ ออกเกิน คือห้ามไม่ได้เลย แก่มากเลย
นี่ครับเสร็จอีกแล้ว เดี๋ยวก็ เนื้อไม้ดีนะครับ อันนี้ ถือว่าแดงนะแต่ถ้าว่ามะพร้าวริมทะเลมันจะดำเลย นี่ครับดูนี้ก็เป็นท่อนคูณมันนะครับ กับดุนเมื่อกี้นู้นท่อนปลายแต่นี้ไป